ครับ สวัสดีครับวันนี้เรากำลัง
เราจะพา
ไปฉีดยานะครับ ไปฉี
วันนี้คุณปุญจะไปไหนลูก
ดวัคซีน้
โอ ฉีดวัคซีนไข้อะไร
ฉีดไข้หวัดใหญ่นะครับ
แล้วคนเดียวเลยเหรอ
ถูกต้อง
ใช่แล้วครับผมจะไปคนเดียว
วันนี้เราจะโชว์ความอะไร ความกล้าหาญใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แล้วคุณปุณกลัวไหมครับ
ผมไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเข็มเลยเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านหมอ
คลินิกนะครับคลินิกหมอ
สักครู่นะครับ
แม่นี่จะลง YouTube ไหม
<laughs> นั่นไง ลงอยู่ ใกล้จะถึงบ้านหมอแล้วเป็นไง กลัวไหม
ไม่กลัวครับผมไม่กลัวเข็มฉีดยาครับ
ทำจริง ไม่กลัวสักนิดเลย
ใช่
สามารถเดินเข้าไปคนเดียวได้ไหม
ใช่เลย
โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราจะให้คุณปุณเดินเข้าไปห้องฉีดยาคนเดียว ไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้าไปถ่ายหรือเปล่าข้างใน แต่ว่าน่าจะไม่นะ
ไม่ครับ
เดี๋ยวลองถามหมอก่อน ถ้าถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะครับ
ต้องมีผู้ปกครองนะครับ
ไม่ต้องครับผมไปเองได้
โอ้ มาดูกันครับเพื่อนๆ
ดูดิครับก็ไม่เข้าใจนะครับว่าผมจะไปเองหรือคนเดียว
ว่า จะ โอ้ว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยดูกันนะ โอเค
ไม่แต่ว่าอย่างน้อย
เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ
เป็นไงครับ ถึงแล้วยัง แจ้งชื่อยัง แจ้งชื่อแล้วใช่ไหม เข้าไปคนเดียวได้แน่นะ <laughs> สอบถามหน่อยครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น เอ้า เริ่มตื่นเต้นแล้วเหรอ ไหนว่าไม่กลัวไง ตอนนี้เราก็จะปิดแมสกันนะ ไม่ห้ามเปิดเด็ดขาด
ผมไม่นั่นแหละ
กลัวไหม ไม่กลัว
แต่ผมตื่นเต้น
ตื่นเต้น อย่าให้ได้ยินเสียงร้องนะ อายเขา โอเคเปล่า
ไม่
ไม่ร้อง โอเค ตอนนี้เราก็รอคิวอยู่นะ ยังไม่ถึงคิว
ใช่
ยังไม่ถึงคิว ไม่ค่อยมีคนนะ เขาไม่รับเคสไข้ เขารับแต่เคสฉีดวัคซีน
เขารักแต่เรา
ใช่ไหม <laughs> หาที่จอดยากมากแถวนี้
ใช่แล้วครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาจอดด้านหน้าแล้ว ได้ที่จอดแล้ว
เขาดักรอ
นี่เขามีบริการฉีดวัคซีนนะ วัคซีนเสริมใช่ไหม นี่ เดี๋ยวคุณปุณต้องเดินไปที่ห้องข้างๆนั้นนะ เขาบอกเขาจะ
เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับ
ไปคนเดียว เขาอาจจะต้องเดินไปคนเดียว เขาบอกเขาอยากเดินไปคนเดียว เดี๋ยวคอยดูกันนะ ว่าเวลาออกมาหน้าตาจะเปลี่ยนไหม
เอานั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้นถูกแล้ว อะไรนะคะไข้หวัดใหญ่ใช่ คุณไม่ได้ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่
เขาอยากเข้าไปคนเดียวแต่ว่าหมอต้องถามใช่ไหม หมอต้องถามรายละเอียด <laughs>
แป๊บนึงนะคุณหมอเตรียมยา
กำลังเตรียมยาอยู่นะครับ เราลืมฉีดวัคซีน 4 ขวบไป ปีที่แล้วมันโควิด ข้ามไป <laughs> ข้ามวัคซีน4 ขวบ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ วัดรอบหัวก่อนนะครับ วัดรอบหัวก่อน ฉีดแล้วครับ ฉีดแล้วครับ กำลังฉีดแล้วครับ ฉีดแล้วครับ โอ้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอ้ ไม่ร้องจริงด้วย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
มีอาการข้างเคียง เรียบร้อยขอบคุณคุณหมอค่ะขอบคุณ
โอ้โห เป็นไงครับ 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 อย่าเพิ่งออกครับ จ่ายตังค์ก่อนครับ จ่ายตังค์ก่อนครับ เป็นไง ไหนขอดูแผลหน่อย ขอดูแผลเลย โอ้ ปวดไหม ปวดไหม
วิดูสติกเกอร์หน่อยโชว์คุณหมอให้อะไร
ไม่ปวด มีของขวัญให้ด้วย มีของแจกด้วย <laughs> สุดยอด
นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
นั่งรอก่อนนะครับ เดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อน จากคลินิกไม่เปิดแอร์นะ เพราะว่า โรคระบาดใช่ไหม ไหนขอดูหน้าหน่อยครับ โอ้ยเหงื่อแตก น่าสงสารจังเลย <laughs> ไม่เปิดแมส ไม่เปิดแมส ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเขาไปเปิดในรถ ตอนนี้ก็จ่ายตังค์อยู่นะครับ จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
ฮะ
อารมณ์ดีเหรอ อ๋อ หืม
คิดว่าจะอารมณ์
ฉีดแล้วจะอารมณ์ดี คนนี้เขาไม่ค่อยกลัวนะเวลาเขาเจาะน้ำเกลือที่โรงพยาบาลเขาก็ทำไมนอนดูใช่ไหม
นอนดูไอ้นี้นอนดูวิว
นอนดูเข็มน้ำเกลื
ไม่ใช่
อ
คุณแบบนอนดูวิวอะไรไหม
อ๋อ
แต่ตอนอาบน้ำไม่ใช่เล่นเลยนะ
สำหรับคลิปนี้ อ๋อสำหรับคลิปนี้คลิปฉีดไข้หวัดใหญ่ก็ต้องลาไปก่อนนะ เชิญน้องๆเด็กๆเพราะว่าเรายังไม่มีวัคซีนของเด็กใช่ไหมเราก็ต้องฉีดไข้หวัดใหญ่ก่อน
สำหรับวันนี้เป็นไงบ้าง
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนใช่ไหมเดี๋ยวรอบหน้ามาฉีดวัคซีน4 ขวบ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแบบสวัสดีครับ
บายเอามาไปยืนถือให้
เดี๋ยวค่อยมาฉีดกี่ขวดไหม
<laughs> บ๊ายบาย
บาย
บาย
บายเพราะว่าหลังจาก
ตอนนี้คนไข้ของเราที่ฉีดวัคซีนไปใหม่ๆก็เกิดอาการนะครับ
เขาหิวนะครับฉีดเสร็จเราก็หิวเลยใช่ไหม
โอ้โอ
โอ้หิวมาก
้
หิวมากครับต้องแวะเซเว่นครับ
เลย โอ้โหเดี๋ยวนี้กินเบอร์เกอร์เป็นแล้ว
กับคำใหญ่อ่ะ
ฝากไว้สำหรับใครที่จะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับตอนสถานการณ์นี้
เด็กหิวครับ
เด็กหิว <laughs> ต้องเตรียมอาหารนะ เซเว่นนะแวะเซเว่นหลังจากฉีด
เห็นไหม นี่คือเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ก่อนนะครับก่อนถึงบ้าน
ผมเคยกินแล้วแต่ผมกินแต่แป้ง
อ๋อเมื่อก่อนผมกินแต่แป้งผมไม่กินไก่
ผมกินให้ดูนะครับ
เดี๋ยวผมจะเคี้ยวให้หมดก่อนครับ อ้าวคลิปนี้เราต้องลาไปจริงๆแล้วนะครับเมื่อกี้ลาไม่จริงนะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อนกับเบอร์เกอร์เซเว่นนะ
เมื่อกี้ผมแกล้งเล่นนะครับ
<laughs> บ๊ายบา
บาย
ย
บาย